สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องเดีย Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเดียจะมารีวิวเปิดกรุ card holder ทั้งหมดที่เดียมีนะคะทุกคนคือพูดมันเยอะใช่ปะแต่จริงๆก็คือมีแค่แบบ 3 อันเท่านั้น เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอันแรกกันก่อน อันแรกเนี่ยคือจะเป็นของ Kakao Friends นะคะ อันนี้คือซื้อมาจากตอนที่ไปเที่ยวเกาหลีกับเพื่อนแบบนานมากแล้วว่าหลายปีมากๆ น่าจะ 3-4 ปีได้แล้วนะคะสำหรับอันเนี้ยคือเดียเก็บกล่องเอาไว้ แล้วก็ทุกอย่างอะยังเหมือนเดิมเหมือนวันแรกที่แบบซื้อมาเลยนะ ก็กล่องเขาจะเป็นแบบนี้น่ารักมากทุกคน อันนี้จะเป็นตัวน้องไลอันนะคะ พอเปิดมาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้คือเดียจำไม่ได้แล้วนะว่าตอนนั้นมันมีกระดาษห่อมากกว่านี้หรือเปล่า แต่ว่าคือถ้ามันมีกระดาษอ๋อนี่มันมีกระดาษจริงๆด้วยทุกคนเดียเก็บกระดาษไว้อะเดียเก็บทุกอย่างไว้จริงๆนี่คือกระดาษที่มีลายน้องไลอันด้วยเห็นปะมันจะเป็นลายนิดๆเห็นไหมทุกคน card holder เนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะใส่ได้ประมาณ 3 ช่องเห็นไหมมันจะมีช่อง 1 ช่อง 2 แล้วก็ช่อง 3 อันเนี้ยเดียต้องขอโทษจริงๆคือเดียไม่สามารถจำราคาได้แล้วเพราะมันหลายปีมากๆ แต่เดียจำได้ว่ามันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะมันไม่ได้แพงแบบเกินไปขนาดนั้น มันยังอยู่ในราคาที่เรารู้สึกว่ารับได้แล้วก็ซื้อมานะคะ เพราะว่ามันน่ารักมากจริงแล้วเราก็ไม่เคยใช้ card holder มาก่อน แล้วรู้สึกว่าแบบตอนนั้นก็คิดว่ามันจำเป็นต้องมีด้วยหรอ แต่ว่าด้วยความน่ารักเราเลยซื้อมา จริงๆ ถ้ามันมี A piece เราคงซื้อ A piece มา แต่ว่าจำได้ว่าตอนนั้นอะมันมีแค่ไลอันอย่างเดียว เราก็เลยโอเคงั้นเอาไลอันมาก็ได้เพราะมันก็น่ารักดี แล้วพอหลังจากนั้นไม่นานอะเทรนด์พวกกระเป๋าจิ๋วๆเนี่ยมันก็แบบฮิตมาก พอเราลองซื้อมาใช้อะมันก็ใส่พวกกระเป๋าตังค์ไม่ได้ เราก็เลยเฮ้ยเรามี card holder เราก็เลยลองเอามาใช้ดูทุกคน คือมันมี 3 ช่องก็จริง แต่มันจะสามารถใส่บัตรได้ประมาณแบบช่องละ 2 ใบอะประมาณนั้นเดี๋ยวเดียจะใส่ให้ดู นี่นะคะ คือมันจะใส่ได้เป็นประมาณแบบนี้ ปกติเดียจะพกบัตร basic อยู่ก็คือ 4 ใบ ก็คือพวกบัตรประชาชนใบขับขี่ แล้วก็เดบิตอะไรแบบนี้ก็คือมีทั้งหมด 4 ใบใช่ไหมแล้วก็มีแบบรูปโพลารอยด์1อันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เวลาเราพกตังค์อะเราก็จะใส่ไปด้านช่องที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เนี่ยสมมติเป็นแบงค์ร้อยใช่ไหมก็จะพับครึ่งแล้วก็เสียบไปอย่างนี้แต่ข้อเสียของ card holder รุ่นนี้นะ มันก็ไม่ใช่ข้อเสีย แต่ว่าอันเนี้ยคือมันจะเป็น card holder ที่แบบไม่ได้สูงมาก อันนี้คือเสียบเงินไปจนสุดอะมันก็ยังมีโผล่ออกมานิดนึงเห็นปะเวลาเราเก็บในกระเป๋าอีกทีนึงอะก็ต้องระวังว่าเงินมันจะแบบพึบพึบพึบอะไรแบบเนี้ยเนี่ยเห็นปะนึกออกไหมแต่มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นทุกคน เพราะว่าทรงอะพอใส่บัตรไปแล้วอะมันก็จะเป็นแข็งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พอใช้แบบเนี้ยมันช่วยประหยัดพื้นที่ได้มากๆ แต่ว่าก็อย่างที่รู้กันนะคะว่ามันก็จะไม่สามารถเก็บเหรียญอะไรได้เลย ก็ต้องเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพกเหรียญมากขนาดนั้น หรือว่าถ้ามีเหรียญอะก็ต้องใส่เข้าไปในกระเป๋าเลยอะไม่ต้องมีกระเป๋าแยกอะไรอีกแล้วอะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันก็ช่วยประหยัดพื้นที่ได้มากๆ แล้วก็ยิ่งยุคนี้เดียรู้สึกว่ามันแบบ useful มากๆสำหรับยุคนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะใช้แค่โทรศัพท์มือถือในการโอนเงินใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีโควิดเข้ามาทำให้มีการใช้จ่ายด้วยแบบแค่โอนเงินบนมือถืออะมากขึ้น หลักๆ เราก็แค่พกบัตรที่เราจำเป็นต้องใช้แค่นั้นอะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับอันแรกเนาะชอบมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะทนมากๆนะคะ ถ้าไปเจออีกอะคงจะซื้ออีก เพราะว่าราคามันไม่ได้แรงขนาดนั้นแล้วมันน่ารัก มากๆ อันต่อมานะคะก็คือจะเป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า Gaston Luga นะคะ อันนี้คือเขาอะส่งกระเป๋ามาให้เดียรีวิวใช่ไหมแล้วอันนี้จะเป็นของแถมที่เขาส่งมาให้ อันนี้จะอยู่ที่ราคา 1,519 บาท เดี๋ยวเดียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยเนาะ อันนี้มันจะใส่ได้ทั้งหมด 1 2แล้วก็ 3 4 แล้วก็ช่องตรงกลางอีก 5 นะคะ มีทั้งหมด 5 ช่องด้วยกันคือใหญ่มากๆ แล้วก็มีช่องให้เก็บเยอะมากๆนะ เดี๋ยวจะให้ดูไซส์เปรียบเทียบระหว่างของ Kakao Friends กับของ Gaston Luga นะคะ เห็นปะว่าของ Gaston Luga เนี่ยมันจะมีความสูงกว่านิดนึงเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็กว้างกว่าไหม กว้างกว่าเล็กน้อยนะคะ เห็นปะเห็นตะเข็บที่มันเลยออกมานิดนึงปะอันเนี้ยเวลาใส่บัตรใส่เงินตรงช่องหนังสุดเนี่ยมันจะแน่นมากๆทุกคน มันจะไม่สามารถใส่เงินได้เยอะขนาดนั้น มันจะแบบมันจะแน่นจนเราต้องแบบใช้แรงเยอะมากๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันเนี้ยจะยังมีความ flexible อยู่ มันจะยังหลวมๆอยู่ เดี๋ยวเดียจะใส่บัตรอะไรให้ดูเนาะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันเนี้ยคือสามารถใส่ได้ช่องละ 2 ใบเหมือนกัน เห็นไหมนี่เดียก็ใส่ไป 2 ใบ 2 ใบ หรือถ้าใครไม่อยากให้มันแน่นเกินไป ก็อาจจะกระจายใส่ก็ได้ เพราะว่าเขาก็มีช่องให้เยอะอยู่ แล้วตรงกลางเนี่ยก็จะใส่เป็นเงินเข้าไปได้นะคะ เห็นไหมอันนี้คือแบบมันจะสุดเงินไปเลยอะ่ะ มันแทบจะไม่มีเงินโผล่ออกมาแล้วอะ่ะ มันก็จะดีแล้วเงินเราก็จะไม่ยับ มันก็จะดูแบบปลอดภัยอะเห็นปะมันดูโอเคมากกว่าอันเมื่อกี้ แต่ถามว่าน่ารักสู้อันเมื่อกี้ได้ไหมก็คือไม่ได้เท่าที่เห็นเลยนะคะ ข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือใบเนี้ยมันกันน้ำด้วย โดนฝนโดนอะไรได้ไม่เป็นไร อันเนี้ยมันจะมาพร้อมกับกล่องด้วย แต่ว่าเขาจะเป็นกล่องกระดาษที่แบบนิ่มๆเลยอะไม่ได้เป็นกล่องกระดาษแข็งๆแบบนี้เนาะ เดียก็เลยไม่ได้เก็บเอาไว้นะคะ ก็ทิ้งไปแล้วก็จะเก็บไว้กับกล่องกระเป๋าตังค์ของ Gaston Luga แบบรวมกันไปเลย เพราะว่าอันนั้นมันแข็งแรงกว่านะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับแบรนด์ Gaston Luga คือแบรนด์เนี้ยเขาทำกระเป๋าหลายอันที่แบบน่ารักมากเลยนะ สามารถไปดูได้หรือจะไปดูรีวิวที่เดียเคยรีวิวกระเป๋าเขาไว้ก็ได้มีทั้งแบบเป้แบบสะพาย แล้วก็มีกระเป๋าที่ทำมาจาก Apple ด้วยทุกคน อันสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นของ Chanel นะคะทุกคน อันนี้จะเป็น Card Holder ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คือแบบสวยมากเลย อันนี้เดียซื้อมามือสองนะคะ ราคาอยู่ที่ 13,000 บาท คือเดียไม่แน่ใจว่าราคาในช็อปอะมันไปถึงเท่าไหร่แล้ว แต่รู้สึกว่ามันจะแพงกว่าที่เดียได้มา อันนี้จะเป็น holo 31 ซึ่งมันก็ไม่ได้เก่าเลยนะ แต่ว่ามันจะมีขนแมวตรงข้างหน้านิดนึง แต่ถือว่าข้างในทุกอย่างคือแบบโอเครับได้หมดเลย แล้วก็เขาจะมาเป็นแบบมีถุงกำมะหยี่อันเนี้ยที่ใส่การ์ดมาให้นะคะ แล้วก็มีอันนี้มาให้เนาะ สามารถเช็คเลข holo ได้นะคะ ด้านหลังอะไรแบบนี้ แล้วก็ในกล่องก็คือจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นริบบิ้นที่เขาผูกมาเนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพามาดูว่าข้างในตรงนี้มันมีอะไรบ้าง อันเนี้ยมันจะใส่ได้ทั้งหมด 4 ช่อง ก็คือจะเป็นช่องตรงนี้ 1 2 แล้วก็ 3 แล้วก็ 4 นะคะ ขนาดถ้าเทียบกันเนี่ย เห็นไหมว่า Chanel จะมีความสูงกว่า Gaston Luga อีกนิดเดียวเนี่ยนิดเดียวเหมือนกันนะคะ ส่วนความกว้างเนี่ย Chanel กว้างกว่าเนี่ยมันจะมีสีดำเลยออกมานิดนึง ที่เดียชอบเลยคือเวลาใส่บัตรอ่ะมันไม่แน่น มันสามารถใส่ได้ช่องละ 2-3 ใบได้เลยอ่ะเดี๋ยวเดียจะใส่ให้ดู อันนี้คือใส่ข้างหน้าไปแบบ 3 ใบอ่ะยังหลวมๆอยู่เลยอ่ะแต่ 4 ใบเนี่ยคือมันจะเริ่มแน่นแล้วนะนี่คือใส่ข้างหน้า4ใบเลยนะเดี๋ยวจะใส่เงินเข้าไปด้วยเงินก็คือต้องพับครึ่งนะคะแล้วก็ใส่ช่องตรงกลางเนาะที่สูงที่สุดข้างหน้าใส่4ใบตรงกลางใส่เงินข้างหลังอ่ะก็ยังสามารถใส่ได้อีกแต่ว่าถ้าข้างหน้าใส่4ใบอ่ะมันเดียวว่ามันจะเยอะไปนิดนึงเราก็อาจจะแบ่งไปใส่ข้างหลังบ้างก็ได้นะเพราะยังไงเราก็ไม่ได้พกบัตรเยอะอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะคะมันใส่แล้วแบบไม่แน่นจนเกินไปแล้วก็มันสะดวกพกพาง่ายนะคะอย่างของ Kakao Friends อันเนี้ยคือเล็กไปเลยเมื่อวางเทียบกันนะอันเนี้ยเวลาใช้อะมันจะค่อนข้างที่จะดึงเงินลำบากมากเพราะว่าเวลาเราใส่บัตรเข้าไปแล้วใช่ปะเวลามันแน่นเกินไปมันจะแบบต้องอ้าต้องแบบอะไรอย่างงี้นิดนึงแต่พอมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้แน่นจนเกินไปแบบ2อันเนี้ยมันก็จะใช้ชีวิตจ่ายเงินได้ง่ายกว่าเร็วกว่านึกออกไหมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการมารีวิว card holder เนาะถ้าถามว่าชอบอันไหนไม่สามารถเลือกได้ทุกคนเพราะว่าแต่ละอันนะมีความดีที่มันไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็กันน้ำได้อันนี้ก็คือใหญ่สะดวกเก็บของได้เยอะนะคะในขณะที่แบบก็ไม่ได้เถอะทะจนเกินไปเนาะแล้วมันก็สวยด้วยก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการมารีวิว card holder นะคะถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะหรือว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับพวกนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเดียได้นะคะสำหรับวันนี้เดียก็ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย